ธรรมยาตราพระบรมสารีริกธาตุมหานาทีคงคาลุ่มน้ำโขงเชื่อมโยงดินแดนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากมหาธรรมนาทีคงคาอินเดียสู่แผ่นดินแห่งพุทธธรรมลุ่มน้ำโขงไทยพุทธศาสนาเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมฮินดูและเชื่อมโยงของสองอนุภูมิภาคจึงเป็นการน้อมนำหลักพุทธธรรมเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับเอเชียใต้ซึ่งมีประเทศอินเดียเป็นศูนย์กลาง ต่อไปเนี่ยก็คือการเชื่อมในสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีโมดีของอินเดียได้พูดไว้ในอดีตว่าศตวรรษที่21จะเป็นศตวรรษแห่งเอเชียหรือเอเชียเซนจูรีหรือเซนจูรีออฟเอเชียท่านนายกรัฐมนตรีโมดีบอกว่าศตวรรษที่21ซึ่งจะเป็นศตวรรษของเอเแห่งเอเชียเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีหลักธรรมของพุทธศาสนาเป็นตัวเชื่อมต่อ Our belief and the Prime Minister's belief is that this is the Asian century, not just in terms of economic growth or political strength or military strength, but also in terms of spirituality. The only thing is that we have to get together as people of this great continent and cooperate with each other so that we can build a brighter future for tomorrow. I think the biggest support would be if we all believe in, in the Dhamma, you know, the, the concept of Dhamma Vijaya. การจัดธรรมยาราครั้งที่1ครั้งที่2และขณะนี้กําลังดําเนินกิจกรรมของธรรมยาราครั้งที่3ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพุทธศาสนาสามารถเชื่อมให้ผู้ที่มีความศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศรัทธาในหลักธรรมของพุทธองค์หรือได้มีตัวเชื่อมต่อซึ่งกันและกันผมถือได้ว่าสถาบันโพธิคยาวิชาลาย980นะครับ สามารถนำเอาวิสัยทัศน์ของท่านนายมนตรีโมดีเนี่ยมานำมาสู่การปฏิบัติได้อย่างแท้จริงและมีหลักธรรมของพุทธศาสนาเป็นตัวเชื่อมมันก็จะทำให้เราก้าวไปสู่การเป็นดัมมะเซนจูรีหรือเซนจูรีแห่งธรรมมาและนี้ก็คือจุดมุ่งหมายของสถาบันโพธิกาวิชาลัยที่จะใช้หลักธรรมเป็นอาวุธในการเสริมสร้าง ความร่วมมือความเข้าใจความรักความสามคัคคีมีจริยธรรมและอยู่ร่วมกันอย่างอยู่เย็นเป็นสุขการ en ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุและพระอาหารหันตธาตพระอัคารสาวกเป็นการชั่วคราวในประเทศไทยนั้นเป็นการเชื่อมต่อและเผยแผ่พลังศรัทธาของประชาชนในพุทธธรรมทั้งสองภูมิภาคให้มัน่นคงสร้างสาันติสุขโดยทําให้เกิดขึ้นในแผ่นดินเอเชียและของโลกได้ในอนาคต